1428 ในสมรภูมิบ้านร่มเกล้า บางคนอาจจะสงสัยว่าเนินเล็กๆ นี้ทำไมถึงสำคัญนัก แต่บอกเลยครับว่านี่คือจุดยุทธศาสตร์ที่ทั้งไทยและลาวต่อสู้กันอย่างหนัก เพื่อจะครอบครองเนิน 1428 เป็นพื้นที่สูงที่ใครยึดได้ ก็จะได้เปรียบในการมองเห็นและควบคุมพื้นที่รอบๆ แต่ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ ความชันของเนินนั้นมากถึง 70 องศาทำให้การบุกขึ้นไปยึดคืนเป็นเรื่องที่ยากลำบากมาก ทหารไทยพยายามบุกเข้าไปยึดยอดเนินนี้หลายครั้ง แต่ด้วยความชำนาญและการเตรียมพร้อมของทหารลาวที่วางกำลังป้องกันอย่างแน่นหนา บวกกับความชันของเนินที่เป็นอุปสรรคใหญ่ การบุกของไทยจึงต้องพบกับความล้มเหลว แม้จะใช้เครื่องบินรบและปืนใหญ่ในการโจมตีอย่างหนัก แต่สุดท้ายเราก็ไม่สามารถยึดยอดเนินนี้ได้ แล้วคุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเนินนี้ถึงมีความสำคัญขนาดนั้น และเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับเนิน 1428 จะเป็นอย่างไรต่อ อย่าลืมเข้าไปชมเรื่องเล่าเต็มๆ ในช่อง ThaiMyth นะครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมพื้นที่เล็กๆ นี้ถึงทำให้เกิดการสู้รบที่